นี้จึงมีชื่อว่า สังฆาตมหานรก แปลว่า มหานรกที่บดขยี้ร่างกายสัตว์ เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ เหล่าสัตว์ในสังฆาตมหานรกนี้ มีร่างกายวิกลวิการต่างๆกัน และมีรูปร่างแปลกพิลึก เช่น บางตนมีหัวเป็นควาย มีตัวเป็นคน บางตนมีหัวเป็นคน มีตัวเป็นควาย บางตนมีหัวเป็นหมา เป็นหมู เป็นเป็ด เป็นไก่ แต่มีตัวตน เช่นนี้เป็นต้น มีความวิปริตแห่งกายพิกลสุดที่จะพรรณนาให้ถูกต้องหมดสิ้นได้ นายนิรยาบาล ผู้มีดวงตาอันน่าสะพรึงกลัว มีมือถือศัสตราอาวุธ เที่ยวเดินไป แล้วก็พลันยกขึ้นซึ่งอาวุธ ร้องคำรนคำราม ด้วยเสียงอันกึกก้องว่า กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง สัตว์นรกทั้งหลาย ได้ยินเสียงขู่คำรามนั้น ก็บังเกิดความหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ จึงวิ่งไปโดยเร็ว ไม่คิดชีวิต ขณะนั้น ด้วยอำนาจกรรมบันดาลให้เกิดกองไฟใหญ่ ขึ้นขวางกั้นข้างหน้าไว้ สัตว์นรกก็ไปไม่ได้ แต่พอหันหลังกลับมา ก็เกิดกองไฟดักหน้าเข้ามาอีกกองหนึ่ง ไม่ว่าจะหันไปไหน ทางไหนก็ตาม ก็ปรากฏมีกองไฟเกิดขึ้นรอบตัวเต็มไปหมด เผาสัตว์นรกให้ได้รับความทุกขเวทนาแสนสาหัส อันหนึ่ง อย่าพึงเข้าใจว่าไฟนรกทั้งหลาย เหมือนกับกองไฟมนุษย์โลกเหล่านี้เป็นอันขาด เพราะความจริงไม่ใช่ ด้วยว่าไฟในนรกนั้น มีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่ในโลกนี้มากมายนัก แม้จะถูกไฟนรกแผดเผาอยู่ สัตว์นรกเหล่านั้นก็หาตายลงง่ายๆ เพราะไม่ปรากฏว่าต่อมาไม่ช้า ก็มีภูเขาเหล็กนรกสองลูก กลิ้งมาบดขยี้ร่างกายของสัตว์นรกนั้นให้แหลกลาน เปรียบเสมือนหีบอ้อย ที่บดอ้อยให้แหลกละเอียดฉะนั้น พวกเขาต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะถึงอายุขัยตายไปจากนรกขุมนี้ ก็เกณฑ์อายุของสัตว์ในสังฆาตมหานรกนี้ มีประมาณ 2,000 ปี ซึ่งเทียบกับเวลามนุษย์โลกเรานี้คือ 145 ล้านปี จึงเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเขา ทีนี้อายุของเขาเหล่านั้นยืนนานได้ 2,000 ปี ก็จงพิจารณาดูเถิดว่าเท่ากับเวลาของมนุษย์โลกยาวนานเท่าใด 4. โลรุวมหานรก เหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดในมหานรกขุมนี้ ย่อมได้รับทุกโทษอย่างแสนสาหัสดุจจะประมาณ ตลอดเวลาในนรกขุมนี้ จะได้ยินแต่เสียงร้องครวญครางอย่างน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงชื่อว่า โรรุวมหานรก แปลว่า มหานรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญคราง เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ เหล่าสัตว์ชาวโรรุวมหานรกนี้ต้องเสวยทุกเวทนาในดอกบัวเหล็ก และวิธีเสวยทุกข์ก็แปลกประหลาด คือนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกบัวเหล็กนรกอันใหญ่โต ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คาง ส่วนทางปลายเท้าก็จมมิดเข้าไป